สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yippy Yippy Channel นะครับ วันนี้จะเป็นช่วงของยิปปี้รีวิวนะครับวันนี้ยิปปี้สั่งสินค้ามาจาก Lazada อีกแล้วนะครับ เป็นตัวนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นอะไร โน้ตบุ๊กของยิปปี้นะฮะเกิดปัญหาอีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ดูนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหม ถ้ามาดูตรงนี้ ตรงตัวรับ Wi-Fi นี่ฮะ เห็นไหมเอ่ย มันไม่รับสัญญาณอีกแล้วครับ นี่รับสัญญาณไม่ได้เลย นะครับวันก่อนก็เคยซื้อตัวรับสัญญาณ Wi-Fi มาตัวหนึ่ง ก็ใช้ไปได้ระยะหนึ่งก็เสียอีกแล้วนะครับนะ เป็นปัญหามากเลยนะครับวันนี้ก็เลย สั่งเจ้าตัวรับสัญญาณ Wi-Fi มาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาจาก Lazada ตัวนี้ มีความพิเศษหน่อยหนึ่งอันนี้สั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูเลย แกะดูเลยดีกว่า ตัวนี้สั่งจากจีนนะครับ เป็น seller ที่อยู่ในเมืองจีน นี่ครับ ออกมาแล้ว เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เชมนี่นะฮะ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้ นะครับพิเศษก็คือว่ามันสามารถรับ ได้2คลื่นอ่ะหมายถึงว่าก็คือ 2.4 ก็ได้นะครับหรือ 5G ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวนี้เนี่ยฮะอินเทอร์เน็ตบ้านของเราเนี่ยโดยเฉพาะของบ้านยิปปี้เนี่ยนะก็คือสามารถที่จะรับ 5G ได้ แต่ว่าอุปกรณ์ของเรานะครับส่วนใหญ่มันจะไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อตัวนี้มาเนี่ย มันก็จะทำให้รับสัญญาณ 5G ได้ นะครับ สัญญาณ 5G นี่มันจะเร็วมากนะครับนะมันจะเร็วที่สุดแล้วแหละเร็วกว่า 2.4 ด้วย นะครับตัวนี้ ความเร็ว 600 เมกะบิต per second นะครับ นะแล้วก็เป็น USB 2.0 นะครับนี่นะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่านะฮะแกะดูเลยใช้กันดูเลยว่า เป็นยังไงครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยิปปี้ด้วยกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยแกะแพ็คมันเลย โอ้มันมี รัดมากับสกอตเทปมาด้วยนะเนี่ยเพื่อความแน่นหนามั้ง แกะมาเลย ตัวเนี้ยที่ยิปปี้ชอบก็คือมันไม่มีเสาไงเพื่อนๆมันไม่เกะกะนะครับตัวก่อนที่ยิปปี้ซื้อมามันมีเสาและบางทีมันก็ไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่มันเกะกะนะแต่ก็ดูเดี๋ยวก็ต้องดูว่ามันรับสัญญาณดีไหม แกะแล้ว มาดูซิว่าในแพ็กเกจมันมีอะไรมาให้บ้าง นี่นะครับ เปิดออกมาแล้ว คุณพึ่มอ๋อมีแผ่น driver มาให้ แล้วก็มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นี่แหละ มีแค่นี้แหละนะ นี่ลักษณะมันก็จะเป็นเล็กๆอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวลง driver กันเลย ดูไว้ก่อน ลง driver กันก่อนมาเลยลงกันเลย ลงไปพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชม แหมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะ นานๆจะได้ใช้ เครื่องเล่น DVD เนี่ย พอร์ตเล่น DVD เนี่ย ลองดู ลง driver กันเลย มันก็จะขึ้นมาเลยนะ นี่คุณผู้ชม มันคือตัวนี้ DVD RW D E ตัวนี้นะ กดเข้าไปเลย Auto Play ให้ด้วย ได้ดี นี่มันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าเป็น Windows 10 Windows 8 Mac นะครับ Linux User Manual Browse CD นะครับ ของเราก็เป็น Windows 10 ก็ลงเลยคลิกๆเข้าไปเลย เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวขยายจอให้หน่อย คลิกๆเข้าไปเลย ถ่ายกันอย่างนี้นะ เอาง่ายๆเลยฮะ เพื่อนๆ คลิกๆเข้าไปเลย โอเค แล้วกด yes นะ กด yes มันถามว่าจะลงโปรแกรมหรือเปล่ากด yes ไปเลย เอาลองรอนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทำไปพร้อมๆกันเลยใครที่ซื้อมาแล้วนะ ตัวนี้สั่งจาก Lazada เพื่อนๆ100นี่93 บาทนะ สั่งมาจากจีนก็จะช้าๆหน่อยนะ ประมาณ10 กว่าวัน อาจจะติดสงกรานต์ด้วยมันเลยช้าเนาะ เนี่ยมันลง driver แล้ว กดถัดไปเลย ก็ลงเหมือนลง driver ธรรมดานะครับ ถัดไป ลงเหมือนลง driver ธรรมดาเลย มาดูต่อนี่ซื้อจาก Lazada นะครับ193 บาท ส่งมาจากจีนตัวนี้นะครับนะ ช้าหน่อยประมาณ10 กว่าวัน อาจจะของยิปปี้เนี่ยอาจจะติดช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับ มันเลยช้าปกติ ดูในรีวิวเขาบอกว่าประมาณ 6-7 วันนะครับ เนาะแต่ว่าเรานี่ติดสงกรานต์มาด้วย 4-5 วันก็มันก็เลยช้า10 กว่าวันกว่าจะถึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าได้ของดีก็ไม่เป็นไรนะ รอได้รอได้ มาดูคุณภาพกันนี่ก็คือแกะใช้เลยนะยิปปี้ยังไม่ได้ลองเลยนะครับว่าดีหรือว่าไม่ดียังไงก็เดี๋ยวก็ดูกันเลยนะ อัดคลิปไปแล้วก็ ดูกันเลยฮะว่ามันดีหรือไม่ดีนี่เจ้าตัวนี้ ที่ชอบก็คือว่ามันรับ 5G ได้นี่แหละนะเพราะว่า บางทีเนี่ยเรามีเน็ต 5G ที่บ้านอ่ะ ซึ่งมันแรงที่สุดนะตอนนี้นะแต่ อุปกรณ์เราไม่รองรับนะครับส่วนใหญ่เลยมันจะไม่รองรับเนาะ ยกเว้นว่าเป็นเครื่องแบบรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยนะ นี่ของยิปปี้ก็ไม่รองรับเหมือนกันก็เดี๋ยวลองสั่งมาดูแล้วกันตัวนี้นะถ้าเกิดในเมืองไทยนะครับที่เห็นขายกันอยู่ใน Facebook ในอะไรเนาะ500-600นะครับนะประมาณ แต่นี้ยิปปี้สั่งมาจาก Lazada นะ193 บาทอันนี้คือรวมส่งรวมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเงินปลายทาง อ่ะ ไปถึงไหนกันแล้วอ่ะขณะนี้กำลังติดตั้ง Realtek USB Wireless LAN อ๋อโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นี่อัดกันสดๆเลยนะเพื่อนๆนะ จะได้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวทดสอบกันดูให้เห็นจะๆเลยฮะดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีเลยว่ากันไปตามนั้นเลย เพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะเผื่อว่ามีใครอยากจะสั่งซื้อนะครับก็จะได้ดูแบบเป็นรีวิว เหมือนว่ารีวิวแบบสดๆเลย นะ สิ้นสุดละเสร็จละ แล้วก็สิ้นสุดไปเลยอันนี้เป็นภาษาไทยนะมันก็เข้าใจง่ายดีแหละสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเนาะก็ออกไปเลย เดี๋ยวลองกันเลย ว่าจะว่ายังไงอ่ะ นี่ เสียบเลย คุณผู้ชม เสียบเข้าไปในช่อง USB เนาะ นี่ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ เสียบเข้าไปแล้ว ดูสิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรา <coughs> 5 4 3 2เดี๋ยวเรามาเซตค่ากันก่อนเพื่อนๆไปที่ Windows เนาะ แล้วก็ไปที่ Setting แล้วก็มาที่ Network and Internet ครับแล้วก็ไปที่ Wi-Fi ครับ ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาแล้วนะจะเป็น Wi-Fi 4 นะเครื่องของยิปปี้นะตัวนี้เป็น Wi-Fi 4 โอเคอ่ะแล้วก็กดไปที่ Show Available Network ฮะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนั่นไง เห็นไหมฮะ 5G 5G ตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้ว เคลียร์เลยโอ้ 2G ก็ขึ้นมานะมันรับได้ทั้งสองแบนด์นะอย่างที่ยิปปี้บอกนะฮะ สองคลื่นความถี่เนาะ 5G ก็ได้นะ 2.4G ก็ได้อ่ะตอนนี้เราเอา 5G เลย เอามันเร็วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ Connect มันก็จะให้ใส่รหัสผ่าน password เอ๊ะของเราอะไรแล้ว <laughs> จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนะ ลองดู กด yes ไปเลย verify อยู่ ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว เห็นไหมได้แล้วนี่ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่นะครับเห็นไหม ตัว 5G มาแล้ว ได้แล้วได้แล้วโอเค เห็นไหม 5G เพื่อนๆ ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหม 5G ทีนี้ละ โอเคกลับมาใช้ Wi-Fi ได้เหมือนเดิมแล้วเครื่อง โอเคเดี๋ยวลองเปิดดู แต่ว่าเครื่องมันจะช้าแล้วนะเพราะมันเครื่องเก่า แต่ว่าโอเคละมีสัญญาณเน็ตเล่นแล้วตอนนี้นะ จริงๆห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอนยิปปี้เนี่ยอยู่ใกล้เองนะกับตัว ส่งสัญญาณ Wi-Fi อะครับแต่ว่า รับไม่ได้เลยเนาะ เนี่ยโอเค ลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นแล้วนะ เดี๋ยวลอง test speed ดู test speed ดูได้เท่าไหร่ดีกว่านะ ลอง test speed ดูเพื่อนๆ ว่ามันรับได้เท่าไหร่ ลอง test speed ดู ทีนี้แหละลื่นปื๊ดแน่ลองดูครับ 5G ได้เท่าไหร่นะ กำลังเริ่ม ปึ๊บปึ๊บเริ่มทดสอบเลย ได้โอ้40ละ40 40 40 เมก ดาวน์โหลดได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สรุปว่า41เมกนะครับโอ้โหนี่ก็เหลือเฟือแล้วฮะ เหลือเฟือเลยฮะ41เมก ดาวน์โหลดได้41เมก อัปโหลดได้เท่าไหร่อัปโหลดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอัปโหลดโอ้อัปโหลดก็ได้42เหมือนกันนะโอ้มันจะเท่ากันเลยอ่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่อ่ะ ได้แล้วได้แล้วนะครับ เนี่ยเน็ตก็ใช้ได้แล้วเน็ตก็ใช้ได้แล้ว ลองกดดูคลิปหน่อย โอ้มาเร็วแล้วครับนี่
เรื่องนี้
เร็วเร็วเร็วแล้ว
แปลกแล้วเดี๋ยวทีมข่าวก็กำลังหา
กดปุ๊บเลยเห็นไหมเข้าเลยกดปุ๊บก็ได้เลยปกตินี่ ช้าถ้า 2.4 นี่ช้ากว่านี้นะฮะ 2.4 ช้ากว่านี้ อันนี้ได้ 5G เร็วมากเลยนะ อ่ะดูคลิปนี้ปุ๊บ เนี่ยมาเลยเห็นไหมกดปุ๊บมาเลยอ่ะ
วันนี้วัน
นี่กดปุ๊บมาเลยครับ พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคสรุปว่า ก็โอเคนะครับเจ้าตัวรับสัญญาณ Wi-Fi 5G ตัวนี้นะฮะ สรุปว่าโอเคโอเคเลยโอเคเลยเพื่อนๆนะครับ นะในราคา193 บาทเนาะ ก็สามารถที่จะรับสัญญาณ Wi-Fi แบบ 5G ได้นะครับโอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากๆเลยนะครับ ใครชอบก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับใน Lazada นะครับเดี๋ยวยิปปี้อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครต้องการเอาคอมเมนต์มาแล้วกันว่าต้องการนะครับว่า จะให้ ยิปปี้ส่งลิงก์ให้อะไรอย่างนี้นะก็คอมเมนต์มาไว้แล้วกันเนาะ ยิปปี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ สินค้าตัวนี้นะแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนนะยังไม่ได้ว่ามารับจ้างรีวิวอะไรให้เขาอันนี้คือซื้อมาใช้จริงนะครับแล้วก็ใช้แล้วได้ผลโอเคนะครับ ก็ เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆเนาะแล้วก็เทสกันดูจะกันให้เห็นเลยนะครับนะ โอเควันนี้ยิปปี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับมีอะไรเดี๋ยวยิปปี้มาทำคลิป ที่เป็นประโยชน์มีสาระให้กับเพื่อนๆดูอีกนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยไปแล้วนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้